เป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือประมาณ 30-40 ต้นหมดแล้วนะครับก้านยาว สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ อันนี้ก้านยาวนะครับ ไซส์เข่งเบอร์5นะครับ เข่งเบอร์5ตอนนี้ก็เลี้ยง ปีกว่าๆนะครับ ได้ไซส์นี้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเข่งเบอร์2นะครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะต้องเลี้ยงไปถึงต้นฝนนะครับ ประมาณเดือนพฤษภานะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวนะครับ ท่านใดสนใจทุเรียนก้านยาวนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0917938000 นะครับ 0863833061 เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือประมาณ 30-40 ต้นหมดแล้วนะครับก้านยาว ไซส์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มี ให้ เลือกอยู่ที่หน้าร้านนะครับ เป็นไซส์เดียวกันนะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะแล้วประมาณ 30-40 ต้นนะครับ ราคา 1,500 1,800 ประมาณนี้นะครับ เบอร์โทรผมก็บอกไปแล้ว หรือใครอยากจะได้เป็นหนามดำหมอนทองไซส์แบบนี้ก็มีหมดเลยนะ ราคาเริ่ม1,000ครับ ถ้าเป็นหนามดำกับหมอนทอง เพราะว่าจะเลี้ยงง่ายกว่าก้านยาว ก้านยาวจะเลี้ยงยากกว่า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
จัดส่งแบบรถเหมาเท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัด ค่าส่งคิดตามระยะทางไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผม